CookieLand Shop เติม RoV เร็ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครมองหาร้านเติมเกมดีๆ ร้านเติม RoV ถูกกว่าเติมเองปลอดภัย ไม่มีการโกงเพราะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สายเปย์สายเติมผมแนะนำร้านนี้เลย ทางร้านยังรับเติม RoV หรือว่าเกมอื่นอีกเพียบ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เติมผ่านทางเพจหรือว่าเติมผ่านทาง Line สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ และวันนี้ครับเพื่อนๆเราอยู่กับ Superman สาย damage แน่นอนนะครับ อืม Purify มาเรียบร้อยแน่นอนจังหวะนี้ปาด โอ้โห ไป combo สองปาด เราปาดด้วยลมหายใจเขาปาดด้วยดาบศักดิ์สิทธิ์มาหลอก จริงๆคอนเทนต์เนี่ยผมจะลองตั้งนานแล้วนะเพื่อนๆอ่าผมจำได้ครั้งสุดท้ายเลยที่ผมลองจะเป็น Superman สายเท้งใช่ครับสายเท้งคลิปก่อนนะคลิปประมาณเดือนสองเดือนที่แล้วนะครับ คราวนี้เราจะลองเป็นค้อนกับ Broken Spear นี่ตายอยู่แล้วนะครับค้อนกับ Broken Spear และดาบแดงสามชิ้นนี้ก็คือคือตัวชูโรงของเรานะครับ ประมาณ late game เดี๋ยวรอค่อยออกของแก้นะครับเผื่อแบบเขาออกของเกาะเยอะนะอืมก็มีจะมีให้เลือกนะครับ หรือถ้าเราคอนเทนต์จริงก็เจาะสามร้อยไปเลยในตำนานนะฮะได้อันนี้แล้วแล้วตายด้วยเนี่ยปึ๊บ flicker โอ้โห flicker ก็เสียอ้าวไอ้ที่มันจะมาล้วงตูดผมไอ้บ้าเอ้ยสวัสดีจ้าไฮโดผมไม่เล่นนะครับโอเคผมเอาไม่ตายร้อยเปอร์เซ็นต์หมื่นล้านเปอร์เซ็นต์ว่าผมเอามันไม่ตายแน่นอนครับ ผมไม่เล่นกับคนอื่นดีกว่า เก็บฮิวอย่างน้อยต้องแวนว่ะ เอ๊แต่เคลียร์คลิปกลางก่อนเพื่อความรวยโอ้โหร้อยห้าสิบร้อยหกสิบโก ตายแล้วหนึ่งแวน เอ้า ถอยถอยถอยหลบไปกูจะเอาแวน เอ๊หลบไป ฟิกซ้ายดีกว่าต้องฟิกว่ะไคโนมาหรือเปล่าเนี่ยโคตรซิ่งโคตรซีดและกระโดดครับปาดไปหนึ่งที เรียบร้อยครับ damage เป็นของซิตี้เชียที่ปิดไปในจังหวะสุดท้ายอ่านี่ผมเคลียร์กลางผมไม่ผิดนะครับแอนเนตลงไปเล่นกับเพื่อนผมผมไม่ผิดนะครับ ถ้าแบบเห็นเพื่อนรู้สึกว่าเพื่อนจะไม่เคลียร์กลางจริงเราเราลงมาเราลงมา take เลยนะครับ take my home อะ take my home โล time โลจังหวะสามเอ้ยจังหวะสองจังหวะสองจังหวะสามจังหวะสี่เพื่อนตันโคตรดี จังหวะมันไม่ได้ว่ะ แล้วจังหวะนี้ กูส่วนในตาพี่ข้าม ลำแสงดวงตาพิฆาต โอ้ยตะโกนมากไม่ได้กูต้องทำคลิปทุกวัน เดี๋ยวคออักเสบ หรือจะงิดเลยอะคออักเสบแล้วงิดเลย
No more holding back.
แต่ชอบจริงมีม
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ลำแสงพิฆาตดวงตา ไปครับผมหลังจากนี้มันอารมณ์คล้ายๆกับเอลสุนะเพื่อนๆที่ อ่าเอลสุมันออกเจาะใช่ไหม แล้วข้ามขั้นไปเป็น
I will protect the innocent.
ค้อนนะครับอืมแล้วค่อยไปขึ้นดาบแดง
ถอย
อันนี้เราก็จะเล่นเหมือนกันเลยเราก็จะออก Broken Spear และขึ้นค้อนและค่อยดาบแดงนะครับ มาไปล่าดีกว่า
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
อยู่มันไปครับสู้ไฮโดไม่ได้ครับป้อม ไม่ไม่แตกอีกนี่มาเล่นนี้ดีกว่า และเป้าหมายที่แท้จริงเราก็คือนี่ ต้องออกมาก่อนและปาดลมหายใจสดชื่นโอ้โหแล้วมันลงเป็นจังหวะสุดท้ายครับอันนี้เอลพลิ้วจริง โตโร่ตัวโกง ตัวโกงครับโตโร่ตอนนี้ใครๆก็เล่นนะครับถ้าใครยังไม่ทราบตอนนี้ meta meta tank เลยนะครับ ผมต้องบอกบอกให้เพื่อนแบบเอามาหลอกมาแก้นะเพราะผมหยิบ Superman คนแรกนะครับ คนแรกๆเลยอะ
ของเราถูกโจมตี
เกมลำบากลำบาก เราจังหวะสองครับรอขึ้นมาแล้วชืด
We could have settled this peacefully.
เราจะเป็นตำรวจคอยปราบปรามคนที่เล่นม้า ในพุ่ม เห็นนะ passive แล้วเห็นเด้อแล้วเปิด ulti แล้วไอ้ฮัทสวนไปนอกวง ulti ไม่ให้เข้า ulti เอ้าไม่เงยไม่ซ้ายเหรอ ลำไปลำไปรำวง โอ้โห slow ดอกสุดท้ายครับเกือบฉีดอยู่เหมือนกันแต่ด้วยเรื่องของ skill หนึ่งมันแรงมากครับสำหรับ Superman เผื่อใครไม่รู้นะ ถ้าเป็นสายแรงนะครับมันแรงมาก แต่จริงๆเกมเนี้ยมันไม่ค่อยมีให้ผมฆ่าสักเท่าไหร่มีแวนประมาณช่วงต้นเกมเดี๋ยวแวนก็จะออกเป็นพวกไกอาร์ standard ของกันอะไรอย่างนี้แล้วนะครับมันก็จะลำบากขึ้นในช่วงกลางเกมและ late game นะครับ <laughs> ขอแบบทีเดียวอะ ไม่ให้ลงม้าต้องลงก่อนนะ damage เราแรงมากครับ รอจังหวะ ผมจะลอง ไม่ได้ใช้มานานแล้ว ไม่มีจังหวะให้ใช้เลยพี่เอาละห้า ให้สี่สามสองหนึ่ง action คนดู ขอโทษ ขอโทษขอโทษ ไอเชี่ยมันไม่ได้วะ อันนี้เล่นบ้าจัดเลยนะครับเนี่ยอันนี้ตีจ่องจริงนะนี่ลึกจัดเลยนะครับเนี่ย มาลึกจัดเลยนะครับเนี่ย โป๊ะหนึ่งทีเอาไปทิ้งหลอดโอ้โหแล้วเสริมพลังด้วยของ ว้าย ฟังให้หน่อย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมืตี
อ ม อืมพี่คาดดวงตา คือเขาไล่เอลสูตั้งแต่กลางแม่น้ำมาอย่ามาบ้านอ่ะ
ของเราถูกโจมตี
โคตรเถื่อน โอเค ผมพอเห็น ไอเทมของแวนแล้วนะครับ น่าจะเป็นเกาะสะท้อน น่าจะเป็นเกาะสะท้อนเลยสำหรับตัวที่บางที่สุดนะตอนนี้
Never give up.
กลายไปเป็นวอลขาดแทนนะครับ อืม ก็จะดู
Right.
ข้อดีข้อเสียของเรา ข้อดีก็คือแรงนะครับ ข้อเสียก็คือถ้าเขาออกของกันมาแล้วก็อาจจะ burst ชุดเดียวไม่ตายนะฮะ ถ้าในเกมเกมนั้นเป็นตัวบางหมดเลยอ่ะ อันนั้นคือเฟี้ยวเลย แต่เกมนี้มันค่อนข้างที่จะถึก ยุคนี้มันเน้นถึกกันนะครับ แต่ละตัวไม่โคตรถึกและฆ่าโคตรยาก โดดมาตอนนี้ปักมือแต่ว่าไม่โดน รอลัดเลยนะตอนนี้ โอ้เลือดไม่ลดเลย เรียบร้อย ลำแสงพิฆาตดวงตา
Ally has been defeated. Legendary!
มันแบบ perfect ว่า ว่าจะลำแสงพิฆาตดวงตาแต่ว่า ulti มันมีให้เห็นครับ
Your team has
ผักสามสยองจัด นี่ต้องเข้าจังหวะสองแล้วตัวเราบางจัดไง ตาย ไม่เป็นไรกูเก็บงานเพื่อน หนึ่งขยโยกครับปึ๊บปั๊บโอ้โห จุ๋งอ่ะ
Could have settled this peacefully.
ใครโดนก็คือจุ๋งอ่ะ ครึ่งหลอดมีให้เห็นแน่นอนครับ เอาละครับดูจากการเงินของแวนนะครับเริ่มไม่ใช่เริ่มออกก่อนสะท้อนไปที่เรียบร้อยงั้นเดี๋ยวผมจะ มูลาหรือว่าเป็นคอนเทนต์เจาะสามร้อยดีวะ
Your team has destroyed a tower.
เจาะสามร้อยค้อนเจาะสามร้อยค้อน อ่าก็ยังไม่เคยทำเหมือนกันนะเดี๋ยวทำให้แล้วกันนะฮะเออ ผมก็อยากลองแต่ว่าต้องบอกเลยว่าตายง่าย พลาดทีเดียวก็คือร่วงเลยนะ โอ้ย จะทำ combo ซะหน่อยไงได้กูมีเป้าหมายละ มึง มารีวิวจากผู้ใช้งานจริงหน่อย action
No one is above the law.
เนี่ยผมต้องการอย่างนี้เว้ยแต่เกมนี้ข้างหน้าแม่งเป็นโตโร่ตัว stun ไม่เยอะชิบหายทำโคตรยากเลยนะครับ และครั้งแรกที่ทำไปแบบ พลาดเองด้วย คุณจะเศร้าเศร้า ถ้าดักเอาง่ายอยู่ เฮ้ยเรลสุเราเก่งด้วยนะเกมนี้ อ้อมเลยจังหวะนี้พี่ยดา ขออนุญาตนะครับ
And justice.
โอ้ โอ้โหโดนตันดอกสุดท้าย โอ้มันถึกจริงว่ะ การเล่นตัว damage ดูง่ายๆครับใครบานที่สุดแล้วเราเป็นคนฆ่าใครง่ายที่สุดนั่นแหละนี่คือเป้าหมายของผมนะครับกระโดดหนึ่งทีแล้วรวบเลยปรีดปรีดแล้วเราก็ไปล้วงต่อนะครับดูแวนมาซอยขออนุญาตนะครับเพื่อนทำ damage ให้ไปแล้วเพื่อน damage ทำให้แล้วนะครับ ลำแสงพิฆาตดวงตา แบ็กแมน skill กูซุป เฮ้ยมันมันจะเล่นมุกลูกเป้าวะ
Dark Slayer has been
แบบเราชอบ
More holding back.
เราชอบดี ซี แต่ว่าไปบอกในตัวละครของ Superman เอ้ย Superman ก็อยู่ ดี ซี ถูกแล้วไปบอกของมาเวลอะไรอย่างงี้เออ โอเคโอเค
โจมตี
รีวิวจากผู้ใช้งานจริงนะครับแรงจัด
No one is above the law.
เดี๋ยว ผมจะทำให้เขาตาตึงนะครับ ฆ่าเขาคนคนนี้ดีกว่า <laughs> รับบทเป็นคนร้าย เฮ้ยเพื่อนมองทางนี้ ขอฆ่าตัวหนึ่งได้ดิ
An enemy
โหล่วงไปก่อนเลย
defeated.
นี่ อายา ต้องไปก่อนนะ ขออนุญาตบัฟฟ้าแล้วกัน แต่มันเสียดายนะข้อข้อเสียของมันเลยมันมันตกเครื่องง่ายมากนะครับ ผมก็เลยอยากเล่น อยากเล่นเป็นรองเท้าเฟชที่บูทโอ้ ไม่ตายด้วย
Shut down.
โอ้มาหลบจังหวะแรก อยากเล่นเป็นแฟลชที่บูทเพื่อนซึ่ง flicker มันจะใช้ได้ง่ายขึ้นอันนี้ flicker แบบรอตั้งหนึ่งร้อยยี่สิบวินาทีก็สองนาทีอ่ะแล้วค่อนข้างนานนะครับแล้วตอนนี้ไอเทมผมค่อนข้างที่จะเต็มแล้วนะครับ
Justice.
จังหวะสองเกมนี้เรามีแท้งนะครับผมก็เล่นจังหวะสองได้ ตายครั้งนี้ไม่มีพลาด ใช้ skill สองบวกกับ flicker ได้เหมือนกันสำหรับ Superman ผมได้ข่าวว่าตัวนี้จะ rework นะผมไม่รู้ว่าจะ rework เป็นตัวนั้นจริงหรือเปล่าผมเคยเล่นใน เอช โอ เค อยู่ เคยเล่นใน เอช โอ เค อยู่นะครับ H เนี่ย
Do what's right.
no H no H H แยดขอค่าดีวะ
Team has destroyed tower.
เอาสรุป <coughs> สรุปกูกลายเป็นแยดแมนแล้วเนี่ย อืมมึงขอค่าเหรอนี่ไง
Enemy.
เอาไปหนึ่งลำแสง
Your tower has been destroyed.
ไม่เอาตอนนี้
เคลียร์ creep เลนมังกรที
รีวิวจากคนใช้งานจริงนี่ครับบ้าไปแล้ว Are you crazy man? Are you crazy? เอาละเราต้องไปรับมาหลอกแล้วผมขอแล้วกันวัด damage อีกหนึ่ง
You have been defeated.
แค่เกาะสะท้อนนี่นะ
Ally has been defeated.
เจาะสามร้อยกลัวไม่เข้านี่ในตำนานเลยนะเว้ย ไม่ต้องตกใจครับก็ทีมผมก็ไปหล่อยกอสเลเยอร์มานะครับเกิดมาผมก็งงๆอยู่กูไปเข้าห้องน้ำมาเหมือนกัน <laughs> เออ
Never give up.
ครึ่งหลอดยังไม่ถึงเลยฮะ เหลี่ยมมา เหลี่ยมมา
Ally has been defeated. Enemy
โอ้ยเริ่มยากแล้วว่าคนดู เพื่อนผมก็เริ่มยากแล้วอ่ะ
Deeds make the man.
อยากจะฆ่านายจริงๆเราคือกองปราบปรามคนเล่นม้า แห่งประเทศไทย อ้อมแล้วตอนนี้
ถอย ถอย
เฮ้ยเริ่มยากแล้วนะครับ
No one is above the law.
มาได้บาวมาได้บาว my friend my friend โอ้โหแต่คือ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  เอลสู สู้ให้
Tower has been
เฮ้ยเอาแวนให้ด้วย
double
เฮ้ยเราโตโร่เอาอีก ตบมือให้เอลสู้ครับเฮ้ย
kill.
เอลสู้ โอ้จบบ้านได้ครับเพราะเขาจริงๆโอ้ในเกมผมไม่รู้จะทำไงจริงนะครับเนี่ยอันนี้ผมจัดการให้ โดด โดดไม่โดดกูโดดอ่ะ ไม่โดดกูโดด ไม่โดดกูโดดไม่โดดกูโดดไม่โดดกูโดด ทีเดียวให้มันเสีย กูเกือบร้องเพลงเป็นจะมาแล้วเมื่อกี้
พี่เวอร์ไหมน้อง
<laughs> เกือบแล้วเกือบแล้ว
Double kill.
ขอแค่ทีเดียวให้มันข้างใน จากใจพวกเรา แบทแมน ดีนะมันไม่เรียกกูไอออนแมนอะ ฉีกไปทางมาเวลเลยนะครับเนี่ย โอเคครับประมาณนี้สำหรับไอเทมที่ผมจะ test นะครับก็ ให้คนดูดูว่าต้นเกมมันพอมันพอเล่นได้พอเขาออกของมาแก้ปุ๊บอ่ะชุดเดียวเราเริ่มเริ่มไปไม่เป็นแล้วก็ต้องมารอจังหวะ เพื่อนทำให้ช่วงแรกอ่ะต้องรอจังหวะสองจริงๆนะครับผมประมาณนี้สำหรับ Superman แต่ถ้าใครเจอแบบตัวบางจัดไปเลยครับเหมือนม้าในเกมนี้สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า